ขอปรับปกก่อนเอาปกก่อน หนึ่งสอง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ้าว
สวัสดีค่
เสริม
สวัสดี
ะ
สวย
ครับอ้าว
นันทานะคะแล้วก็
ตัวนี้เสียงดีเสียงดี
กุ้งนะคะ
พี่นันทา
พี่นันทาค่ะ
ที่อยู่ในไลฟ์ประจำเข้าตลอด
นั่นแหละสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์ไปเลยป้าจะ
เนี่ย นี่มาแล้วนะครับมาแล้ว พี่นันทามาแล้ว ครับขอบคุณนะครับมาสนับสนุนช่องด้วยก่อง CHANNEL นะครับขอบคุณนะครับ
เมื่อกี้ก็สนับสนุนป้าไปด้วย
ใช่ไหม
1,000 คะแนน
วันนี้เดินทางมา
จาก นครปฐมสัมพันธ์ค่ะ
สามพราน
อ่า
เป็น FC พระเอกนี่กี่ปีแล้วต้องทำกี่ปีแล้วรุ่นนี้
แล้วก็
พี่นันทารักช้าง
แรกๆเลย
นานแล้วนะจำไม่ได้ไม่ได้ไล่นานเลย
ตั้งแต่คุณธัญบดีออกมาพูดเรื่องที่ว่ามีปัญหานะคะ
พี่ อ๋อแล้วเลยติดตาม
สิงหา
ค่ะที่ว่า
ช่วงเดียวกัน
ช่วงเดียวกัน
วันที่2 สิงหาที่
อ๋อ
ปิกอัพชายชุดดำมา
ค่ะที่ช่วงนั้นจะแบบว่า คนดูเยอะมากเลยอะค่ะเมื่อ
ใช่
ใช่
ค่ะ
ป้าก็มารู้จักช่วงนั้น
อ๋อค่ะ
เพื่อนๆแนะนำเพื่อนๆหน่อย
อ๋อมาพร้อมกันค่ะมา
อันนี้ ตั๊กแต๊ก
ตอกแตก
เจ้าของร้านเสริมสวย
ด้วยกัน
เจ้าของร้านเสริมสวยว่ามีหน้าปิ้งสวยเลย
บอกที่อะไร
<laughs> คนสวยต้องมีร้านเสริมสวย
อ๋อ ค่ะ
Haircut and wedding ด้วยนะ wedding ด้วยนะ
ค่ะค่ะเข้าชุดแต่งงานถ้าใครไปวัดไร่ขิงก็แวะได้ค่ะแวะได้เลย
จัด
ฝากร้านได้ฝากร้านได้
แต่งงาน
อ๋อร้านเสริมสวย Smile Haircut and Wedding อยู่ตรงข้ามปากทางไร่ขิงซอยยายชา15นะคะ ไปไร่ขิงนี่แวะได้เลยค่ะ
โอ้
ค่ะ
เดี๋ยวผ่านเดี๋ยวผมแวะ
ค่ะแวะได้เลยห่างถนนไป20
เอา แล้วเพื่อนๆอีกคนนี้ฮะ
กุ้ง กุ้ง
พี่กุ้ง
เอ่อ
ผู้ช่วย
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
โอ้มีตำแหน่งด้วยโอ
ค่ะ
อดี
้ย
ตผู้จัดการบริษัทอะไรนะ
สวัสดีค่ะ
อดีตผู้จัดการบริษัทอะไร
อ๋อบริษัท P&B Work แต่ทำงานญี่ปุ่นค่ะทำงานกับ
อดีตผู้จัดการ
อ๋อทางงานญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
บริษัทญี่ปุ่น
อดีตผู้จัดการ
อันนี้พูดกันแสดงว่าพูดฝรั่งได้
อ๋อลืมไปหมดแล้วค่ะ
ญี่ปุ่นไงญี่ปุ่น
ลืมเลย ให้อะไรให้เงิน
อันนี้เขาก็ผู้ช่วยหมู่3
โอ้
จิตอาสาวัดไร่ขิง
วันนี้ไปทำจิตอาสามาค่ะ
ค่ะ วัน
ของ
ตัดหญ้าเก็บขยะ
นี้ไปกวา ด เก็บขยะกวาด
ตามถนน
โอ้ นั่งมาจากนครปฐมใช้เวลาเท่าไหร่
ใช่ค่ะนั่งรถไฟ
วันนี้รถติดหน่อย
ประมาณ 2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงได้เนาะ
นิดๆค่ะ
นิด
ค่ะเพราะว่ารถติด
ใครขับคะ ใครขับ
รถติด
ตักแต๊กขับ
คุณตั๊ก
แต่
ตั้งแต่ครับ
เขาขับรถเก่ง
โอ้ ขับรถเก่ง
เพราะว่ามาที่นี่บ่อยก็มาบ่อยแต่ช่วงพอดีช่วงหลังก็เลยแวะไปนู่น
ส่วนมากเวลามาน้องเขาจะเป็นคนขับ
ครับ
อ๋อก็ต้องปิดร้านหรือเปล่าคะ
ปิดร้านค่ะ
ติด
อ๋อปิดร้านเลย
คือมีความตั้งใจอยากจะมาต้องปิดร้านเลยนะคะ
ต้องปิดร้านเลยนะ
พี่นันทามาวันนี้
ค่ะ
28มาไหม
28มาไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่ามีกิจกรรมของฝ่ายปกครอง
ผม โอ้
ใช่ใช่เพราะว่าเขาอยู่
อ๋อ
เนี่ย
ในฝ่ายปกครองเนี่ยค่ะก็เลย
ติดภารกิจ
ไปทำกิจกรรม
มาก่อน
เลยใช้โอกาสนี้มาก่อน
เลยต้องมา
ใช่มาก่อนเพราะจริงๆ
ใช่ค่ะเลยต้องมา
อ๋อ
แล้วถ้าวันที่8จะมาแล้วพอดีมันมีงานมาไม่ได้ก็เลยมาก่อน
เลยมาก่อนนะคะ คือมันมาได้แต่ไม่นานต้องรีบกลับ
พอดีพี่นันเขาชวนมาดูว่า พระพายเนี่ยสวยเป็นช้างเผือก ชวนให้กุ้งมาว่าเออมาลองดูไหมยังไม่เคยมาค่ะ
คุณกุ้งยังไม่เคยมา อ๋อแล้วมาเห็นครั้งแรกนี่เป็นไงคะคุณกุ้ง
ยังค่ะยังไม่เคยมา
สวยค่ะขนสีทองเลย
แต่ถ้าเกิดว่าเห็นตอนอาบน้ำนะ
ใช่ตอนอาบน้ำจะสวยมาก
ใหม่ๆนะ ผิวพรรณเนี่ยพี่กุ้งจะแบบ
ใช่ค่ะ
คุณตอบแท็กได้มาดูไหม
นั่นเลยแหละ
มาบ่อยค่ะ
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังให้
มา
ตอนที่เขาอาบน้ำเขาจะสวย
พี่นันทาพามาอีกที
ค่ะ
มาก
หนึ่งนะคะตอนที่หายต้กมันแล้ว
โอ
ค่ะ
จังหวะนี้เป็นจังหวะตกมัน
จำได้แต่คุณนันทา
ค่ะ
ไม่ได้คุยกัน
อันนี้เขาขาประจำเขา
โอ้
<laughs> มือหนึ่ง
แล้วจำได้แล้วตอนนี้จำได้แล้วเพราะว่าเราได้ถ่ายคลิปอย่างเงี้ย
อันนี้มือหนึ่งมือหนึ่ง
ไม่มีพลาดไม่มีพลาดเราจำได้แล้วตอนนี้
เอาภาพเก็บไว้ดู
ไม่เพราะว่าก็
พี่นันเปิดดู YouTube บ่อย
ครับ
เปิดให้ดูบ่อย
ถ่ายประจำที่นี่เลย
ก็ส่งให้กุ้งเขาดูด้วยบางที
อืม
ส่งให้กุ้งดูบ้างตั๊กแต๊กดูบ้างอะไร
วันผมถูกหวยไหม
อ๋อไม่ได้ดูไม่งั้นก็ถูก
ไม่ดูนะเราพูดในไลฟ์นะ วันนั้น
คือวันนั้นไม่ได้ดูรู้สึกว่าจะทำอะไรอยู่แล้วเสร็จแล้วก็มานึกจะอ้าว
โอ้
คุณกล่องไลฟ์ตั้งเมื่อไหร่เนี่ย
อืมเออที่พี่นันพูดอยู่
ใช่
ที่พี่นันพูดอยู่
พี่นันบอกว่าถูกเป็นแสนเลย
พ่อเอกให้
พูดว่าไม่ได้ดูไลฟ์คุณ
โชค
อืมอืม
กล่องแล้ว นั่นแหละ
ที่พี่นันพูดอยู่
ป้าแม่ทองก็ถูก
ถ้าวันนั้นดูไลฟ์อะคุณกล่องแสดงว่าถูก
อ๋อค่ะ
คนที่เนี่ยถูกบ่อย
ค่ะ
จะถูกเลย
ยกเว้นป้าเพราะป้า
ถูกหลายคนถูก
โชคดี
ไม่ได้ขอ
หลายคน
นะคะอ๋อ
ป้าไม่ได้ขอแบบว่าป้าไม่ซื้อ
รวมๆเพื่อนเพื่อนรวมๆ
อืมใช่
ก็เลยไม่มีโชคกับเขา
หลักล้าน รวมๆกันละ ผมกับ 120,000คุณนครับ
รวมทุกคนแล้วใช่ไหมรวมอ๋อ
อืม
ลุงป้านาอา
เหรอ
ก็ดูในไลฟ์อะก็ถูก
อ๋อเหรอ
200เหมือนกันครับผมมากอดกันกลมเลย
อยู่
อยู่
ยี่
เขามาจาก
ชุมพร
ยี่
ไหนคะ
เอ๊ะอยู่ชุมพรแล้วอยู่อะไรหัวหินอยู่
หัวหินหัวหิน
หรอ
หัวหิน
ลุงป้านาอาอยู่หัวหินเขาจะมาตั้งโรงทานด้วยนะ
อ๋อคือเขาฝัน
เขาจะมาโรงทาน
อ๋อมาตั้งโรงทานด้วย
เขาฝันใช่ไหมคะ
ใช่
พระพายให้เลขยังไงคะ
ว่าพ่อพายไปยืนอยู่ข้างหน้า
ใช่
แม่ทองฝัน
ให้ทองฝัน
อ๋อ
แต่ผมมาขอ
พ่อหลุดแล้วก็วิ่งออกไปข้างหน้าบ้านไปยืนอยู่หน้าบ้านบ้านเลขที่
อ๋อ
ค่ะ
50หมู่3
อ๋อ
อ๋อ 503
503
หรอ
เป๊ะเลย
ใช่
ตรงๆเลย
เป๊ะเลย
อุ้ยขนลุกหรอ
เนาะ
ผมนำมาขอก่อนวันหนึ่ง
อืม
ผมนำมาขอก่อนวันหนึ่ง ผมขับรถไปกับผู้จัดการหนึ่งแล้วพูดใหม่อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วว่าผมอยากได้มือถือดิเครื่องนี้เนี่ยเครื่องที่ถ่ายอยู่เนี่ย
ค่ะ
อ๋อซื้อใหม่เลย
ราคามัน40,000 กว่าทำไงจะได้
ค่ะ ค่ะ
ถึงจะได้
ค่ะ
เขาแสดงว่าเขาอยากให้
แต่ก็เลยว่า ผู้จัดการหนึ่งเขาบอกขอพ่อเอกสิอ้าวขอได้ด้วยเหรอได้ก็บอกอ้าวขอเลยได้งั้นไปอยากได้โทรศัพท์ใหม่
แสดงว่าเขาอยากให้
อืม
เขาอยากให้
ก็ขอให้ได้ก็ว่าอย่างเงี้ยก็เลยมาจากกรุงเทพกลับมาถึงนี้ประมาณ 3-4 ทุ่มก็มาไลฟ์สดต่อ ก็ ขอพ่อเอกพ่อเอกถูกไว้เท่าไหร่มันจะได้มือถือแปลกนะถือ101 3ตัวยังไม่ได้นะอะไรว่างั้น
อ๋อเดี๋ยวนะคะคุณทิพย์ใช่ไหมคะคุณทิพย์
มันต้องถูก 200 ขึ้นไปต้องได้เป็นแสนถึงจะซื้อได้หรือว่าอย่างเงี้ย
ถามว่าน้องต้า
ต้องถูกสามตัวถึงจะซื้อได้
ครับผมก็ได้3 ตัวนะก็เลยพูดบ่นๆไป
น้องต้าไปอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างของมหาสารคามใช่ไหมก็
พ่อเอกให้คนอื่นเยอะเลยนะให้พี่เมย์ให้คนที่เขาได้ไปแล้วผมเคยไล่ไปแต่ก็ว่า
มีช้างอยู่5 เชือกนะคะแล้วเดี๋ยวจะมีน้องจักรีมาอีก 1เชือก
ที่ถึงคิวผมยังขอหน่อยอะไรแบบเงี้ย
น้องต้าเขาจะต้องไป
อ๋อเขาแสดงว่าเขาจะให้
ดูระ บบนะคะ แล้วก็ไป
เลยได้หลายเที่ยวเลย
ได้เลยก็ตอนเช้ามา
ดูในเรื่องของการเข้าหาช้างนะคะ
จะหาซื้อเลขซื้อเลขตัวไหนมาขอพระเอกแล้วจะซื้อตัวไหน
การ train นะคะเรียกว่า train
ทะเบียนตอนแรกว่าจะเอาทะเบียนรถตัวเอง
ผู้ที่ดูแลนะคะเรื่องของการเข้าหาช้าง
อั้น เลขที่
ที่ช้างที่เป็นแบบว่ามีช้างดุอะ
พี่เมย์ มาเสียงก็อั้นอีก
นะคะ เพราะว่าตรงนี้คืออยู่
แม่
อืม
ที่แล้วนะคะ
ทองว่า ซื้อตัวนี้บ่อั้น
คือตรงนี้ชาวควานที่ไม่สามารถที่จะดูแลได้แล้ว
จากที่บ้านพ่อเอก ก็เอามาเล่าเบิ้งตัวนี้คือ
อ๋อ
อยู่ที่แล้วก็เลยต้องกลับไป
ต้องซื้อตัวนี้เขาบอก ฝันมาพ่อเอกโซ่หลุดวิ่ง
ฝึกที่นู่นนะคะไปดูแลระบบด้วยแล้วก็การ
ออกหน้าบ้าน
อืม
เข้าหาช้างดุนะคะ
ก็ แม่ทองวิ่งตามพ่อเอกอย่าไปอย่าไปวิ่งตามไปถึงนั่นเลขเห็นเลขอยู่นั่นนะก็เลยมาพูดกัน
เดี๋ยวก็คงมานะคะ มาแน่นอนค่ะแต่ มาบ่อยนะคะ
เอาให้
เอาเลยว่างั้น 200คน 200
มาบ่อยด้วยแล้วก็ดุด้วยนะคะกลัวด้วยตอนนี้
แม่นบ่แบบแม่นบ่
ป้าทองจะเคยถูกหวย
ไม่แน่ใจว่ายังไงนะคะแต่เขามาบ่อยอะค่ะ
หนหนึ่งนะไม่ใช่เหรอคะเกี่ยวกับพระเอก
ครับ
ใช่ไหม
ไม่ต้องห่วงนะคะ
เขาให้ที่ว่าฝันหรืออะไรสักอย่าง
เขาให้ ครับ
เขาให้เลย
เขาก็ถูกเลขพ่อเอกอีกเนี่ยพ่อเอกที่เขาไปฝันเนี่ยเขาก็ถูกเนี่ยเมื่อวานถูกเลข
ที่ทราบแล้วเนาะป้าวานสวัสดีจ้าป้าวาน
ต่างประเทศ ก็ได้กำไรนิดหน่อย
หวยลาว
ครับ
ถูกหวยลาวเหรอเมื่อ
โอ้โ
ครับ
วานถูกหวย
ห
ได้แต่เขาไม่กล้าซื้อเยอะไงซื้อ
ลาวเหรอ
อืม
20คูณ 20มันก็ได้
เหรอ
อืมก็ถือว่าได้โชคเลยค่ะ
ได้ 2,000 กว่านะเลขของเขาได้แพงกว่าเลขไทยนะที่กล่าว
สวัสดีนะคะน้องปาวาน
ค่ะ
แต่มันก็ถูกยากหน่อย
นะคะ เอ๊ะที่ปีวันนั้นคุณจารวี
เนี่ยเล่าความฝันให้ฟังเอาคุยต่อเอาพี่นันทาก่อน
ติดต่อกับปาวานใช่ไหมคะที่ เรื่องของ ขนมอะค่ะ
ที่มาหาพ่อเอกเนี่ย ด้วยรักและศรัทธานี่เคยขออะไรไหม
ส่วนมากจะขอให้พ่อเอกสุขภาพแข็งแรง
อ๋อให้ท่านให้คนอื่น
ก็ขอให้พ่อเอกสุขภาพแข็งแรง
อ๋อสาธุ
เพราะว่าอยากข่าวแบบนี้มากกว่า
ถ้าทางงวดนี้เราต้องขอเลขกลับไป
<laughs>
แล้วถ้าให้โชคแล้วเราก็จะกลับมา
ข
กุ้งกับมีดวงทางนี้ขอเลย
ขอเลยนะคะ
อคนไหน มีดวงทางนี้ได้จริงๆนะ
ขอแต่ยังไม่ต้องบอกว่าจะให้อะไร
ค่ะ ต้องคนมีดวงค่ะ
ให้ขออย่างเดียวแล้วก็ถ้าเราสมหวังหรือยังไงแล้วขึ้นอยู่กับจิตใจเราว่าเราจะมีความ
ขอ ให้อะไร
ศรัทธาแค่ไหน
ผูกพันในการที่จะมา
จะให้อะไรให้อะไรก็ให้
หาท่านหรือเปล่า
ได้หมดเลยช่วยค่าอาหารช่วยค่าหญ้านี้ได้หมดเลยสิ่งที่ท่านบริโภคให้กล้วยให้อะไรได้หมดเลย
ค่ะ อืม
แต่ ถ้าพูดตามใจผมนะพ่อเอกชอบกล้วย
อืม
ชอบกล้วย
แต่ตอนนี้ตกใหม่
แต่ตกมัน
ค่ะ
ก็เลยต้องงดก่อน
แต่
อีกนานไหมคะกว่าจะหายตกมันป้าพา
ได้อยู่ฮะ
มาตรฐานคือ3 ถึง 5 เดือน
แล้วนี่กี่เดือนแล้ว
แต่ก็ 3 เดือนกว่าแล้ว 3 เดือนเพราะว่าตกเดือนตกปลายเมษา
อ๋อ แต่เขา ตกมันแต่ไม่ดุร้ายนะ
ไม่ดุไม่
ครับ
ใจดี
ดุเป็นช้างเผือกที่ตกมันแล้วไม่ดุ
ใจดี
ใจดีใจดี
ก็ดูเมื่อกี้ที่โยนทรายเสร็จเขาเคาะ
อ๋อ
แล้วก็สภาพของร่างกายที่สมบูรณ์ความสมบูรณ์ก็คือมีฮอร์โมนในร่างกายนี่ออกมาดี
เลยนะเคาะ ตบมือเมื่อกี้พอโยนทรายให้แล้วก็ตบมือ เคาะเคาะที่งาติ๊กติ๊กติ๊ก
ฮอร์โมนเพศชายอะค่ะ
ค่ะ
ฮอร์โมนเด็ก
เขาเคาะใช่ไหมเขาเจิม
โทษนะคะอายุกี่ขวบ
เป็นประจำ
เขา
38 กว่าค่ะ
เอางวงเขาเคาะที่งาติ๊กติ๊กติ๊ก
38 เมื่อมีนา นะคะตอนนี้ก็คือย่าง 39
น่ารักมากเลย
ถ้าไอ้นั่นของช้างนี่คือว่า
เพราะว่าพอเคยเจิมรถเจิมอะไร
ประมาณ 70
ยังหนุ่ม
เขาเจิมเป็นประจำเขาเลยชำนาญ
ถึง 70 อายุ
แสดง
ตรงนั้น
70 ถึง 100 แต่ตอนนี้คือ
ว่าเมื่อกี้ท่านเจิมให้นี่
เนี่ยแต่ก่อนนี่ตู้อยู่เนี่ยใช่ไหมเขา
อยู่ในวัยเจริญพันธุ์
ก็เหมือนคนประมาณอายุสัก 20อย่าง
ไปเจิม วัตถุมงคลให้เลย ใคร
อ๋อ
เงี้ยเหรอคะ
อยากให้เจิมก็จะเจิมให้เลย
น่าจะมากกว่าเพราะว่าท่านก็คือในวัยที่
แต่ก่อนเจิมรูปเจิมอะไรเนี่ยเจิมให้
อยากเห็นพระเอกเดินไปเดินมาอาบน้ำ
เป็นผู้ใหญ่แล้ว
อืม
เนาะ
เดี๋ยวก็ได้
พอๆกับมนุษย์แหละนะคะอาจ
เห็น
แต่เวลาเขาอาบน้ำเขาสวยมาก
จะมากกว่ามนุษย์เพราะว่าท่านอายุ
น่าจะอีกประมาณเดือนกว่า
บางเชือกนี่
อ๋อ
น่าจะอีกเดือนกว่า
100 ปี
วิ่งนะพ่อเอกเห็นไหมดูคลิป
แต่เฉลี่ยแล้วประมาณ
วิ่งวิ่งดู
ผมทำวิ่งไหม
70ก็คือเท่ากับคนนั่นแหละ
โอ้ไปตามพ่อเอกจักรจีเลย
น่ารักมากเลยวิ่งตุ๊ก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 
เดี๋ยว
อ๋อปกติก็จะปล่อยให้วิ่งให้เดิน
ครับ
เดินค่ะปกติจะเดิน
ไปได้นู่นไปอยู่หลังบ้านนู่น
พอถึงเวลาก็จะเดินออกกำลังกาย
มีสนามหญ้าอยู่
ค่ะ
หลังบ้านแต่วันนี้
อ๋อนี่เขาตกมันก็เลยต้องล่ามไว้
ต้องล่าม
ครับ
ใช่ไหมคะ
โอ้ไปทั่ว เอาไม่อยู่
อืม
ช้างตกมันเอาไม่อยู่หรอกไปทั่วแหละ
ต้องล่ามถึงสองทางเพราะว่า
ต้องล่ามไว้
อ๋อ
โซ่ต้องใหญ่ด้วยนะ
คุณ คุณปีเอ้ยน้องปา
ไม่งั้นเตะขาดเล็กๆเตะขาด
เพราะว่า
วาน
เลย
เคยมีหลุดมาแล้วที่สุรินทร์นะ
น้องปาวานนี่
อยู่สุรินทร์ก็หลุดแล้วอยู่นี่ก็หลุด
มีติดต่อไปไหมพี่ปี
เหรอ
อยู่นี่หลุดสองครั้ง
ถามแล้ว
พระเอกเคยหลุดไหม
น้องปลาน้องปลา
หลุด
แล้วทำไง
ขนมนะคะ
ผมถ่ายอยู่นี่ก็ยังหลุดเลย
อ๋อ
พี่ปีสั่งเลยก็ได้สั่งแล้วก็เดี๋ยว
แต่ก็ไม่ได้ไปไหน ถอดเขาถอดเองแล้วก็อยู่ยืนอยู่กับที่
คุยกันกับคุณ
อ๋อเหรอ
จารวีนะคะ
ไม่ได้ไปไหน
โอ้น่ารักจัง
พี่ปีสั่งน้องปาวานเลยนะคะเดี๋ยวคุณจารวีเขาก็มานี่
แค่ ถอด
นะคะแล้วก็
เอ้ยถ้า
เฉย
ประสานงานกันอีกทีหนึ่ง
เขาอย่างนี้แล้วควานเข้าไปใกล้ได้ไหมคะ
นะคะ
ได้อยู่แต่ต้องระวังมาก
ต้องระวังใช่ไหม
น้องปาวานน้องปาวานรับออเดอร์ไปเลยก็ได้เนาะ
ต้องเอากล้วยล่อ ให้เบี่ยงเบนความสนใจ
พี่ปีลองคุยเลยค่ะ
อ๋อ
แต่ต้องให้นอนเวลาเก็บมูลต้องให้นอนเพื่อความปลอดภัย
ค่ะ
ที่จริงพ่อเอกไม่ทำอะไรหรอกแต่เราก็ไว้ใจไม่ได้
ป้องกันตัวเองไว้ก่อนเนาะ
ค่ะ
ใช่ก็ safe ไว้ฮะ safe
ค่ะ
คนดูแล ไม่ต้องประมาท
อืม
คือถ้าคนสนิทสนิทนี่ได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าคนแปลกหน้าเข้าไปใกล้ๆ
ไม่ได้
อืม
นะ
ถึงกัน ควานนะได้ควานนะได้
เอ๊ะทำอะไร
ได้เฉพาะควาน
คือธรรมชาติแล้วจะทำช่วงตกมันนะจะจำใครไม่ได้เป็นลักษณะของเคมีในร่างกาย
ใช่ใช่
อืม
ที่จะไม่สามารถความจำตรงนั้นจะหายไปความสามารถในการจำคนเลี้ยงดูควานช้างเองก็
อ่าใช่ค่ะ
อืม
จำไม่ได้นะเขาก็จะใช้เสียงใช้การสัมผัสโดยเสียงและดมกลิ่น
อืม อ๋อ
นะคะแต่การมองหรือการอะไรเนี่ยจำไม่ได้นะคะ
ใช้การสัมผัส
บางทีก็กลิ่นนี่คือคุ้นเคยแต่จำไม่ได้
ค่ะ
แล้วอย่างหนึ่งถ้าเกิดโดยเฉพาะน้ำมันที่ไหลเข้าไปในปากอะค่ะ
ค่ะ
พอเริ่มเข้าไปในปากแล้วก็ตามทฤษฎีตามผู้รู้บอกว่าจะเมาจะมีอาการเมา
อืม
อ๋อ
เมาน้ำมันนะคะ
มีความรู้ไหม
ช่วงที่น้ำมันไหลเยอะจะเป็นระยะที่3การตกมันมี 4ระยะ
เมาเหมือนคนเมาเหล้าอ่ะนะจำไม่ได้
ค่ะ แล้วตกลงไปปลูก
จะเป็น ระยะที่ไหลเยอะๆแล้วสีแดงๆจะ
ต้นหญ้าให้พระพายเสร็จแล้วเหรอคะ
ใช่แล้วครับที่ไหนที่นี่ใช่ไหม
เป็นระยะที่เข้มข้น
ที่ว่าไลฟ์สดอยู่อะเอาไปปลูก
ตรงนี้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะ
ครับเหลือแต่ที่สารคามสารคามไถพรวนแล้ว
อ๋อนี่กี่ไร่คะเนี่ยตรงนี้
3 ไร่
14
อ๋อ3 ไร่
นะ
ไม่เฉพาะที่ปลูกหญ้า3 ไร่
อ๋อที่ปลูกหญ้าถ้าทั้งหมด
อ๋อปลูก3 ไร่เหรอคะ
3 ไร่ปลูกใหม่3
สามไร่
ไร่อันก่อนมัน1 ไร่
น่าจะพอนะพอไหม
น่าจะพอ
เพราะว่าเชือกเดียว
ครับไม่พอก็ซื้อเพิ่มมา
อ๋อซื้อเพิ่มใหม่
แล้วที่สารคามเขาก็ทำแต่ยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ
ที่มหาสารคามนี่น่าจะประมาณ30กว่าไร่ที่ปลูกนั่นแหละ
ใช่เตรียมไถหมดแล้วที่สารคาม
34 ไร่
มหาสารคามถ้าเสร็จแล้วสวย
ต้นพันธุ์ก็มีแล้วต้นกล้วยก็เอาไปเสริมแล้วสับปะรดก็มีแล้ว
เพราะว่าได้กินทั้งนั่นนะแล้วน้องจักรีจะมาอยู่ด้วย
น่าจะรอจังหวะปลูก
อ้าวเหรอคะ
ค่ะควานศักดิ์เขาคือเขาอยู่ในความดูแลอาจจะเกิน
ผมจะไปนอนสารคามอยู่
กำลังไง ก็เลยมา
อ๋อ
ไปถ่ายคลิปที่สารคาม
คุยกับคุณคณบดี
ถ่ายไม่กำแพง
เอามาอยู่ที่ศูนย์
แต่ฟันศักดิ์ไม่มาด้วยใช่ไหมคะ
ไม่มาค่ะเพราะควานศักดิ์ก็จะดูแม่
ที่กำแพงนี่เขาท้องใช่ไหม
ทางแม่พลอย แล้วก็พ่อ
ท้องครับ
แม่กำแพงเมื่อไหร่คลอดคะเนี่ย
ทองคำ
น่าจะประมาณเมษา
อ๋อเหรอคะ
มีนาเมษาประมาณ
ใครนะ
มีสามีนาเมษาปีหน้า
น้อง แม่กำแพงเหรอ
ครับประมาณนั้นนะ
เอาเหรอคิดว่ากรกฎาเห็นท้องตึงๆ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ตอนแรกเพราะว่าท้องนี่จะต้อง 22 เดือน
โอ้นี่รู้จักกันหมดเลยเนาะเป็นเครือข่ายเนาะ
อืม เป็นค่ะ
จะต้อง22เดือนนะคะ
หมอลำซิ่งรู้จักหมอลำซิ่งคนช้างรู้จักช้าง
อ๋อ
แบบแม่คำแพงอ่ะ
คุณอนันต์ 10จังหวัดได้แก่อุทัย
คลอดลูกลูกคงจะน่ารักนะ
ครับ โอ้ คิดว่านะผมจะไปกะว่าติดท้องผมจะไปนอนเฝ้าที่นู่นแต่ผมเริ่มแล้วเริ่มไปแล้ว
ใช่ใช่ว่า เริ่มไปแล้วใช่ไหม
เริ่มไปแล้วกำลังทำเสื้อออกมา
อยู่อำเภออะไรนะคะ
ให้คน
ที่สารคาม
สารคามกุมภาวาปี
อ๋อ
กุมภาวาปีอยู่ใกล้ๆกันกับ
อ๋อ พระพาย
เจดีย์ พระธาตุนาดูนอยู่ใกล้กันห่างกัน6
อ๋อ
กิโล
เขาทำไมอะคะคือ เขาเอาทรายพ่น
บ้านหนูก็อยู่บ้านใหม่เอียมด
เอาทรายแกล้งแล้ว
เหรอ
แต่ว่าหนูไปอยู่นู่นตั้งแต่เด็ก
เดี๋ยวน้องปาวานลองทักไปหา
อ๋ อ
ก็เลยไปพยัคฆ์ไปนั่นก็ไปหน่อย
พี่จารวีดูนะคะคุณจารวีดูว่ายังไงเพราะว่า กับพี่ปีนะคะก็คุยกันเรื่องว่าจะเพิ่มขนม
แล้วจัดสถานที่เสร็จแล้วเหรอคะ
ยัง
คือเป็นร้านของอยากได้ขนมเพิ่มนะคะ
ทำไป ทุกวัน เหลือแต่โต๊ะไม่มีเยอะเนี่ยอยู่
อาจจะต่างกันกับของ
อ๋อไม่
เท่านี้
น้องปาวาน
ได้จัดเยอะเหมือนทุกครั้งใช่ไหมคะ
ครับครับ
ไม่เวลามีงานเขาถึงเอามาตั้งใช่ไหมคะเหมือนที่
จัดเงียบ
ครับ
เรามาตอนนั้นที่มีโรงทาน
ครับ
ๆก็คือจัดเงียบๆใช่ไหมคะจัดเงียบ
เงียบเรียบเรียบรอบนี้เรียบเรียบ
ก็ ธรรมดาไม่มีไม่นั่นหรอก
เรียบง่าย เรียบง่าย
เพราะว่าคือก็คือผู้คนมาแล้วก็มากล่าวมาวางผู้หลัก
รอบนี้
วันที่28 นี่เหรอคะ
ผู้ใหญ่ก็ ค่ะวาง
28เนี่ย
แต่คนน่าจะเยอะอยู่นะ
เยอะค่ะเยอะ
เพราะว่ามันหยุดหลายวัน
เยอะๆมีโรงทานมีโรงทาน
ค่ะ น่าจะเยอะ
อยากจะเยอะอยู่
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มา
ส่วนใหญ่จะเป็น FC ตัวจริงตัวยง
มีโรงทาน
ๆอ๋อใช่ใช่เป็น
มา
เสื้อจำหน่ายไป 500
FC ตัวยงมา
ครับ
ตัวค่ะ
กับคน
ใช่
จำหน่ายได้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
เสื้อแบบนี้เหรอพี่
เสื้อสีเหลือง
เสื้อสีเหลืองที่นั่น
อ๋ออ๋อ
เสื้อ
เพราะว่าทุกคนต้องใส่เสื้อสีเหลือง
ใส่สีเหลืองสีเหลือง
โอ้ผ้าเขา
เสื้อ
วันที่
เหมือนผ้านั่นเลยนะผ้า
เหมือน กำนันผู้ใหญ่บ้านเลยนะ
สีทองเหลืองทองเป็นเหลืองทอง
ไม่ผ้าเหมือนผ้
ผ้าเหมือนกันเนอะ
ผ้าเหมือนกัน
านี่พี่
เออ
ผ้าดี
เกรดดีเขาอยู่เกรดดีอยู่
ผ้านี่ใส่ไม่ร้อนนะ
คุณโอย่าสวัสดีค่ะปาวานบอกค่ะใช่ค่ะ
แข็งใส่ไม่ร้อนนะผ้า ใส่ดี
ผมซื้อไปแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่ไม่ร้อนนะไม่ร้อน
จารวีนะคะคุณระวีคุณจารวีคนเดียวกันเขาเคยเจอกันแล้ว นะ คุณจารวีเคยคุยกับ ปาวาน
งาเขาสวยเขาพายงา
กับคุณยายแล้วนะคะ
อืมงาสวยมาก
แล้วก็ หน้าเขาเป็นเหมือนใจดีอ่ะ
ยังไม่น่าว่าเป็นช้างหนุ่มเป็นช้างแก่
ประชาสัมพันธ์ให้หน่อย อีกนิดนึงแถม
ค่ะ
เชิญชวนพี่น้อง
อ๋อเชิญชวนให้ช่วยกัน มาชมพ่อพายเอกชัยนะคะเพราะพ่อพายเอกชัยเป็นช้างที่สวยงามมากเลยค่ะ ก็หายากนะคะที่จะเจอช้างสวยๆแบบนี้คือเราก็เห็นช้างมาเยอะแล้วค่ะแต่พระพายเอกชัยสวยงามมาก เชิญชวนนะคะช่วยกันมาดูพ่อพายเอกชัยที่ ศูนย์อนุรักษ์ช้าง
ของฟัง
ทองคำตำบลห้วยแห้งจังหวัดสระบุรีค่ะ เชิญชวนนะคะเชิญชวนเลยค่ะ
ครับผม
ก็ขอบพระคุณนะคะ
พี่นันทานะครับทุกคนเนี่ยตัวจริงเสียงจริงที่คุยในไลน์นะครับขอบคุณครับพี่นันทาครับสวัสดี
สวัสดี
พี่นันทาแล้วก็คุณแต๊กอุ้ย
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะค่ะ
โทษ คุณแต๊ก
แท็กคุณแท็ก
<laughs> คุณแต๊กและคุณกุ้งนะคะ
แล้วก็ พี่กุ้งคร
อ่าสาธุค่ะนะคะ
ับผม ขอบคุณครับขออนุญาตลงช่องด้วยนะ
ค่ะค่ะ
ค่ะโอเค
ค่ะขออนุญาตลงด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณนะครั บ